จังเลยเมื่อกี้เพิ่งขึ้นมาจับนะครับกินน้ำแป๊บหนึ่ง เอาจับเลยแบบไม่ต้องตอบคำถามใช่ไหมครับ แป๊บหนึ่งนะครับ คอนแรกยังไม่เหนื่อยเท่านี้เลย ผ่านไม่กี่เดือนเอง ฮะ กินมากจุก กี่รางวัลครับผม ห้ารางวัลแล้วครับ อันนี้อ่านชื่อเลยนะครับผม พี่บิวครับผม มีกี่บิวครับ มีบิวเดียวใช่ไหมครับผมผมครับ ตอบคำถามใช่ไหมครับตอบจำแฟนคลับได้ทุกคนหรือเปล่า จำได้ครับจำได้ครับ จำได้ครับผม อะไรนะครับ หืม คิจู อะไรนะฮะ คนไหนชื่ออะไรนะครับ มองตอนนี้มองไม่เห็นหน้าใครเลยอะ อะไรนะครับ เปิดไฟนะครับคนไหนชื่อบิวครับ จำได้จำได้ถ้าเห็นหน้าบ่อยจำได้นะฮะ ขอนิยามให้ตัวเองสามคำสั้นๆแต่โดน จากคุณก้อยอินดิเพนเดนต์นะครับ สามคำใช่ไหมครับ สามคำนี่คือ โอ้โห คำถามแต่ละคำถาม ต้องโดนด้วยนะ ถ้วยนี้โดนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่คำนิยามผมมันคำนิยามอย่างอื่นนะ ขอคิดก่อนแล้วกันอ่า คอนหน้าขอเพลงใกล้ชิดคิดไกลได้ไหม พี่น้องแก๊งหม้อ <laughs> อย่ามาใกล้ชิดเดียวคิด โอเคโอเค คิดก่อนแล้วกันนะครับผม ถามเบนจามินด้วยนะฮะ วันนี้เบนจามินก็โทรหาผมนะครับ ฮัลโหลต่อขอเบอร์หน่อยยังไม่ได้ให้เออลืมลืมให้เลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยฟังคอนเสิร์ตแล้วกันนะ อะไรนะครับ ไม่รู้เรื่องเบนโทรมาขอเบอร์จุดจุดจุด ครับ เรื่องส่วนตัวเขา เอาแล้วเอาแล้วคิดกันใหญ่แล้ว คนนี้ชื่อใครวะ ใครเนี่ย อุ้ย คำถามแล้วกันนะครับ ถ้าได้แสดงภาพยนตร์ อยากเล่นบทใด คู่กับใครดอกจันผู้หญิง บทที่ว่าก็พูดไปแล้ว ตบจูบตบจูบ คู่กับใคร มันก็มีเยอะครับ ภาพยนตร์ใช่ไหมฮะ ใครดีอ่ะ ตุ๊กกี้ พี่ตุ๊กกี้แล้วกันอ่า เห็นป่ะ อืม คำถามต่อไปนะครับจากพี่กุ้งนะครับ Tao คิดว่าสีแห่งความรักของ Tao เป็นสีอะไร ใครสีม่วงครับ ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยไหนไหน อ๋อพี่หยาจำได้ มาจากหาดใหญ่ใช่ไหมครับ สีม่วงเลยครับแรงเลยเนาะ สี อืม สีอะไรก็ได้ครับที่มีเธอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทำใจไม่ได้เมื่อกี้ เรากลับมาแล้วไปเล่นตลกได้เลยใช่ไหม ต้องทำได้หลายแบบไงเดี๋ยวคนอื่นก็ไม่จ้าง ใช่ไหมสมัยนี้ต้องดิ้นรนกันหน่อย อะไรนะครับ น่าสงสาร อะไรนะครับไหนครับเสียงใครนะครับ ขอเชิญขึ้นบนเวทีเดี๋ยวนี้เลยครับ ไหนฮะ ทราบแล้วครับ ทราบตั้งแต่ออกจากบ้าน เอ แปด แล้วครับ ก็ออกจากบ้านปุ๊บก็ต้องมีรุ่นน้องไง นะฮะ คำนิยามนี่สิ นิยามให้ตัวเองคำสั้นๆให้แฟนคลับนิยามดีกว่า <coughs> อะไรนะครับอย่าอย่าอวยนะ รอเสี่ยวเออ มีมีอีกไหมครับ เอาคิดได้แค่นี้เหรอ มีคำเดียวมี อะไรนะครับไปครับผม อ่าคิดใหญ่ เราเรื่องเยอะ จิกกัดตลอดนะแถวหน้า นะฮะ แถวสองแถวสองนะครับ เอาเป็นว่าให้คิดกันเอาแล้วกันนะครับแล้วก็ทวิตมาหาผมแล้วกันนะครับ อ่านทุกอ่านทุกอ่านทุกคอมเมนต์ อะไรนะ อ่านทุกคอมเมนต์ บอกว่าอะไร อ๋อแมนชั่นโอ้ย ก็คอมเมนต์นั่นแหละ ก็มาเป็นคอมเมนต์ เถียงเถียงเถียง อ่านหมดครับอ่านหมดนะฮะถ้าว่างๆก็จะนั่งไล่อ่านนะครับ จริงๆจะมีจะจับเบี่ยงเข้ามาในบ้านดูอีกรอบนึง อะไรอ่ะ คิดถึงโมเมนต์ในบ้าน คิดถึงโมเมนต์ในบ้าน น้องอะไรนะครับพี่เต้น้องอะไรนะครับ น้องโซ่ ของพี่เต้อะไรอย่างเงี้ย พี่เต้เปลี่ยนใจ ถ้าเขาเปลี่ยนใจเขาไม่มานั่งที่นี่หรอกนะ ใช่ไหมทุกคนที่นี้ด้วยถ้าไม่เปลี่ยนใจก็ไม่มานั่งที่นี่หรอก แต่รอสักพักหนึ่ง อะไรนะครับไม่ต้องสืบ อ๋อนะฮะ อ่ะเอา มาเอาของรางวัลเดียว ผมก็ลืมเลย ขอเชิญนะครับห้าท่านผู้มีเกียรติที่มอบคำถามมาให้นะครับ รับรางวัลด้วยนะครับผม เชิญนะครับ <coughs> นันนี้ ครับผมอย่ามาใกล้ชิดนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวคิดไกลนะครับ สีสีแดงครับผมนี่ สีแห่งความรักนะฮะ เขาถามตอบก่อนเติมสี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  ขอบคุณครับ อะไรครับมีอะไรพูดไหมพี่บิว มีย้ำมีคอน พี่บิว เอ้าจะได้ไหม ขอบคุณครับ สามคำเลยเป็นทวิตบอกก็บอกไปแล้วไงครับ บอกว่าให้ทวิตมา แล้วเดี๋ยวเลือกในเรื่องหนึ่งคำหนึ่งหนึ่งคำนิยาม ว่าจะเอาอะไรดี <laughs> โอเค